ตำนานเรื่องเล่าพญานาคราช ซึ่งไม่เคยมีบันทึกในประวัติศาสตร์ ไม่เคยมีบอกกล่าวที่ใดมาก่อน บอกกล่าวเรื่องราวผ่านเราทีมงานวังทิพย์อินแปลง ตำนานเรื่องราวพญานาคราช องค์พิงฆอัคคีนาคราช และพระนางสิริภาสุภัสสรนาคินี ณ เมืองม่านหมอกแห่งภูลังกา เมืองม่านหมอกเทือกเขาหุบเขาและผืนป่า สูงเสียดฟ้าเทียบพนาสง่าสี นภาพร่างดวงดาวแสนเพลิดพราย สุขสฉายมณีแอบชิดแนบทรวง องค์พิงคภักษ์อัคคีนาคราช นาคราชหนุ่มในวัย 35 ปีมนุษย์ ผู้มีกายทิพยสมานนาค สีเขียวแกมดำ ครีบสีแดงอมส้ม ในตาสีแดง กล่าวถึงเมืองม่านหมอก ยามเช้าแสงแดดสาดส่องลงมาของเช้าวันใหม่ แสงสีทองทอลงมากระทบผืนหมอกขาว ที่ล้อมรอบภูเขาสูง ช่างเป็นภาพที่สวยงามยิ่งนัก กล่าวถึงพระนางองค์สิริภาสุภัสสรนาคินี ผู้ทรงมีกายทิพยสมานนาค สีแดง ครีบสีทอง ท้องพระนาภีสีทอง แผ่พระพังพานได้ถึง3 เศียร องค์พิงฆอัคคีนาคราช และพระนางสิริภาสุภัสสรนาคินี ทั้งสองพระองค์ได้ทรงครองเมืองม่านหมอก อยู่ณแถบภูลังกา ทั้งคู่ทรงครองรักภายใต้เศวตฉัตรบัลลังก์ทอง ปกครองบ้านเมืองด้วยความพระเมตตาด้วยความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน แม้ว่าองค์อัคคีนาคาทรงมีนางน้อยๆอยู่บ้าง ย่อมเป็นธรรมดาของนาคาชายชาตินักรบ ที่พระนางสิริภานาคินีทรงเข้าพระทัยเป็นอย่างดี ทั้งสองพระองค์ทรงครองรักกันอยู่อย่างนั้น จบจนมาถึงวาระหนึ่ง ที่องค์พิงคอัคคีนาคราชได้ทรงรับพระนางลักษณาวดีนาคี เข้ามาเป็นพระชายาอีกหนึ่งพระองค์ โดยได้ทรงมอบหมายงานภายในงานฝ่ายในให้ทรงปกครองดูแล พระนางสิริภาสุภัสสรทรงมอบความไว้วางพระทัยให้ปรนนิบัติรับใช้พระสวามี โดยที่พระนางไม่ได้ทรงระแวงหรือเคลือบคลางแคลงพระทัยใดๆทั้งสิ้น ว่าพระนางผู้นี้จะนำภัยร้ายมาสู่องค์เอง ด้วยความที่พระนางลักษณาวดีนาคี ทรงมีความคิดที่จะหมายตั้งตนเป็นใหญ่แทนที่พระมเหสี โดยทั้งนี้ได้ทรงเอาอกเอาใจออดอ้อนฉอเลาะ มิได้ขาดปกบกพร่องเรื่องงานบ้านงานเรือน จนจวบจนวันที่เหตุร้ายได้มาถึง โดยการคิดวางยาพิษลอบปลงพระชน โดยพิษที่ใช้ในครั้งนี้มีส่วนผสมของพิษนาค ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่ามีพิษร้ายแรง และการลงอาคมของพ่อหมอสายนาคสายไสยเวทผู้หนึ่ง หลังจากที่พระนางสิภาสุภัสสรได้ต้องพิษโดยการทานอาหารที่ผสมพิษเข้าไป พระนางได้ร้อนรนร่างกายของพระนางดุจไฟร้อนแผดเผา โดยผิวของพระนางได้เริ่มไหม้จากภายในออกมาข้างนอก จนผิวกายภายนอกมีสีแดงฉาน เริ่มไหม้ จนร่างของพระนางค่อยๆสลายไปในที่สุด โดยเหตุการณ์ลอบปลงพระชนครั้งนี้ได้เกิดขึ้นหลังจากที่องค์พิงฆอัคคีนาคราช ได้ทรงเดินทางไปสร้างสัมพันธไมตรีที่หัวเมืองฝ่ายเหนือ เมื่อได้ทรงทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็ทรงเศร้าโศกเสียพระทัยเป็นอย่างยิ่ง แม้ในพระทัยจะมีความเคลือบคลางแคลงพระทัยเพียงใด ก็ได้แต่ทรงนิ่งเงียบ ไม่ได้คิดทำการอันใด ด้วยหากทว่ามีการสืบสาวเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็จะต้องทรงประหารพระชายาในพระองค์อีกหนึ่งพระองค์ จึงทรงปล่อยให้เรื่องนี้เงียบดับไป พร้อมกับพระนางสิริภาสุภัสสรนาคินี หลังจากนั้นได้สถาปนายศให้กับพระนางลักษณาวดีนาคีเป็นพระชายาเอก และมีพระนามว่าพิงคภักลักษณาวดีเทวี และทรงแต่งตั้งให้มอบหมายให้ดูแลงานฝ่ายในเป็นการสำคัญ ส่วนองค์พิงฆอัคคีนาคราชก็ไม่ได้ทรงมีใจใกล้ชิดกับพระนางลักษณาวดีดุจดังแต่ก่อน ทรงหมกมุ่นไปทางด้านการเมืองการศึกสงครามซะมากกว่า โดยทรงปล่อยให้พระชายาเอกบริหารงานราชการฝ่ายในต่อไป กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องราวพญานาคราช โดยเราทีมงานวังทิพย์อินแปลง